สอง ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู
เจ็ดวันปีวอกข้าวตอกข้าวต้มตะโพกพบปะกระบอกกระ
คางคกต้นกกกุ้งแห้งแมงมุมโม่แป้งแตงโมส้มโอสะเอวสิบเอ็ดสิบเจ็ด
หนทางคางคกต้นกกกุ้งแห้งแมงมุมงูแป้งแตงโมส้มโอสะเอวสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป่าอย่าเป่าอ่านสัญญาณก่อน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
หนทางคางแห้ง โมแป้งแตงโมส้มโอสะเอวสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
ไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดหรือล้ำเหลือกำหนด ถึงที่เลี้ยวรถ ไม่ ไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึก
อย่ายกนิ้วกลางนะแม่นะเอาที่อัน ตัว L นะโอเคครับเอาเสียงปรบมือให้กับ ผู้เข้าแข่งขันและผู้รางวัลนะครับ
ย้อนเจ้านาฮักอายจังได้พักแหลงเศร้า พันผู้หายคือเมียเก่า หักเอาเจ้าได้ร้อยพอดี ความโกรธเจตนาของเราอยู่มา เห็นใจแน่น้องลาว่าเมียป่าว่าแม่นของ
คิดหลายว่าบ่มีความหมาย มันเสียใจ ฟังข่าวเอื่อย ไทย มโนรา แน่นอน นางวันตาตายเอินใส่หมู
จากใจดวงนี้ ให้แต่เสียงหัวใจเบาๆ